สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ย่านชินเซไกเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งเพลิดเพลินท่องเที่ยวสุดคึกคักในย่านโอซาก้าเลยนะครับ เพราะชินเซไกแห่งนี้นะครับเป็นย่านวัฒนธรรมใจกลางเมืองโอซาก้า แต่งแต้มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมมากมายนะครับ เช่น หอคอยซึเทนคาคุ ตรอกจันจันโยโกโจ สวนสัตว์เทนโนชิ เสริมให้บรรยากาศของพื้นที่นี้เต็มไปด้วยสีสันที่ครึกครื้นมากนะครับ ดูคึกคักจากทั้งคนท้องถิ่นถิ่นและนักท่องเที่ยวนะครับ เราสามารถเดินเท้าเข้ามาได้ผ่อนคลายนะครับ ซึ่งย่านชินเซไกแห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟมากนะครับ ในอดีตย่านแห่งนี้เคยถูกจัดเป็นนิทรรศการอุตสาหกรรมนะครับ แห่งเทคโนโลยี ซึ่งสามารถดึงดูดผู้คนมาในย่านนี้ได้หลายล้านคนนะครับ หลังจากจบงานย่านชินเซไกก็ได้รับการพัฒนาให้มีการสร้างหอคอย สวนสาธารณะ และสวนสนุกนะครับ จนกลายเป็นจุดหมายยอดนิยมจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ นับว่าเป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่